นั่น2รอบ รอบ3ก็คือตอนพาเด็กเข้านอน นะครับ ผมเสนอหลายแห่งว่า ให้ใช้หนังสือเป็นรางวัลสำหรับเด็กที่ประพฤติตัวดี คือให้เด็กเป็นคนตัดสินใจเลือกเอาว่าจะหยิบเอาหนังสือเล่มไหนมาให้คุณครูอ่านให้ฟังก่อนนอน นะครับ อาจจะ2เล่มนะครับ 1 2 3แล้วเนาะ รอบที่4ก็คือ พอเด็กตื่นนอนมาล้างหน้าแปรงฟันอะไรต่ออะไรต่างๆเสร็จแล้วเรา อ่านหนังสือให้เด็กฟังอีกสัก2เล่ม แล้วก็ พอเด็กฟังตรงนั้นเสร็จ เราก็เป็นช่วงเวลาที่เราสามารถอนุญาตให้เด็กมาหยิบจับหนังสือได้ ก็คืออยากจับหนังสือได้เองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ให้เด็กคว้าหนังสือไปทั่วอะไรเงี้ยครับ แต่ช่วงนั้นเด็กอยากเปิดเอาเล่มไหนมาเปิดดู เราก็อนุญาตให้เขาเปิดดูได้แล้วก็เก็บ แล้วทีนี้โยงไปอย่างนี้ครับว่าพอถึงตอนนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย เรื่องการให้ผู้ปกครองยืมหนังสือกลับบ้านหรือว่า ผู้ปกครองอ่านหนังสือให้เด็กฟังเนี่ยสำหรับผมนี่ผมคิดง่ายๆเลยครับ ในศูนย์พัฒนาเด็กหลายแห่งอย่างที่ศูนย์วัดโพกลางเนี่ย เขาอนุญาตให้เด็กยืมเลยนั่นหนึ่ง สอง ในศูนย์บางแห่งครูต้องการกระตุ้นเด็กนะครับเขาใช้วิธี แอบเอาใส่กระเป๋าเด็กเลยฮะ แล้วพอเวลาพ่อแม่มารับปุ๊บบอกว่าข้างในกระเป๋าของน้องนี่มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งกลับบ้าน ขอให้คุณพ่อหรือคุณแม่อ่านให้เขาฟัง เพราะจริงๆแล้วคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเวลาอ่านหนังสือให้ลูกฟังเนี่ยมันไม่ต้องการเทคนิคอะไรเลย มันต้องการแค่ลูกนั่งตักแล้วบอกว่าอ่านจะอ่านสำเนียงผิดถูกบ้างอะไรบ้าง ไม่มีความสำคัญละ สำคัญที่สุดคือเพราะเด็กนั่งตักพ่อแม่อ่านให้ฟัง นะครับ หรือไม่ก็อ่านให้ฟังนอนด้วยกันอ่านให้ฟังด้วยกันก่อนพาเด็กนอนตอนคืนเป็นช่วงซึ่งเป็นช่วงที่เด็กมีสมาธิ แล้วก็บอกพ่อแม่ว่าพรุ่งนี้เช้าขอให้เอาหนังสือใส่กระเป๋าน้องมาด้วยแล้วครูก็เก็บหนังสือคืน นะครับ วิธีนี้ work มากฮะ เนาะ ส่วนไอ้เรื่องกิจกรรมที่บอกว่า คุณครูอยากให้พ่อแม่อ่านหนังสือให้เด็กๆฟังในชั้นเรียนบ้างนั่นแหละผมไม่มีประสบการณ์ พวกผมที่ทำงานกับศูนย์เด็กไม่ค่อยมีประสบการณ์ เนื่องจากว่าอย่างนี้ฮะนอกจากเวลาอะไรต่ออะไรต่างๆเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> มันยังมีประเด็นหนึ่งด้วยว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีทักษะในการ ทำกิจกรรมต่อหน้าฝูงชน หรือขึ้นมาแล้วปุ๊บจะเกรงไปหมดอ่ะต่อให้เป็นเด็กก็เถอะ พอเวลาจะต้องไปแสดงว่ามีครูนั่งมองอยู่แกก็เกรงแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งแต่ว่าถ้ามีผู้ปกครองท่านไหนที่อยากจะมาทำผมก็คิดว่าก็ดีนะครับ แต่ ไม่อยากให้คุณครูคิดว่ามันเป็นงานที่ต้องมีอะเนาะนะครับ ผมก็มีเสริมแค่นี้ครับว่าท่านนายกยังไม่ต้องคิดถึงหนังสือก้อนใหญ่นะครับ แล้วคุณครูก็ไปใช้หนังสือตามปกติครับ
ค่ะ สวัสดีท่านวิทยากรนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ดิฉันก็ตัวแทนของหนองสาหร่ายนะคะพอดีวันนี้เราโชคดีนิดนึงที่มาค่อนข้างที่จะครบอ๋อ
วิธีกรรมว่างไหม น้ำพริก นางงามเชิญน้ำพริกค่ะ คุณหมอค่ะ ขอโทษนะคะเดี๋ยวลืม
ใช่เหมือนพระวางฝาบาท